ครับ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับพ่อก็ได้จับหมูแล้วนะครับ ถ่ายโคตรน้ำตี เป๊ะอยู่เป็นบ่มือนี่
เป๊ะครับเป๊ะชั่วครับ
เนี่ย
ตรงมาปีนี้บ่บ่บ่ทั้งผ่านที่เขียน
บ่ผู้สนับสนุนเขาดิพ่อจอย ผู้สนับสนุนไหม สี่สิบไหม หมูปูสี่สิบห้านะครับหมูแม่สี่สิบห้านะครับมันนี่เอาไปเก้าสิบ เลยครับ โอ้ยรถแห่ผมนี่แล้ว เดี๋ยวหานักร้องมาดอกมีอยู่ทีมงาน ตอนนี้จับไปแล้วนะครับร้อยเก้าสิบตัวนะครับ ครบไว้ เพราะว่าน่าจะครบอยู่นะเพราะว่าเขานับก่อนจับอยู่ หมูบอลใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าจับก่อนเกียรนะครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่วิกนะครับจับนะครับ ปกติจะมายี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดนะครับ ว่าช่วงนี้จับก่อนอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักดีครับส่วนนี้เฉลี่ยที่จับไปนะครับร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบกิโลนะครับ เพราะว่ามันจับเร็วนะครับ ตามเกณฑ์นะครับ อยากได้หนักก็จับสายยังไงครับ เดี๋ยวมารออีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อ่าเป็นไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ